สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้ก็จะมาทำหมกปลาคังอร่อยๆค่ะ โดยวันนี้จะหมกไส้ปลาพร้อมกับเนื้อปลาไปพร้อมกันเลยค่ะ ปลาคังแม่น้ำโขง ตัวใหญ่สดใหม่ทำได้หลายเมนู วัตถุดิบและส่วนผสมในการทำ เนื้อปลาคังหนึ่งจาน ไส้เครื่องในปลาคังล้างให้สะอาด ตะไคร้หอมแดงพริกสดโขลกให้ละเอียด ใบแมงลัก เครื่องปรุงก็จะมีรสดี ปลาร้า เกลือ ผงนัว ตำเครื่องแกงให้ละเอียด เมื่อละเอียดแล้วตักพักไว้ ก็จะได้เครื่องแกงค่ะ จากนั้นนำเครื่องแกงลงชามผสม ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงรสดี ใส่ผงนัว ใส่เกลือ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่เนื้อปลาลงไป ใส่ไส้ปลา คนอีกครั้ง คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วก็จะใส่ใบแมงลักตามลงไป เพื่อให้หมกปลานั้นมีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นก็พักไว้ห้านาที มาห่อกันค่ะ ห่อด้วยใบตอง ตักให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็ ห่อด้วยใบตองแล้วก็ใช้ไม้กลัดนะคะในการกลัดนะคะ ก็จะได้หนึ่งห่อนะคะ วันนี้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะง่ายๆในการกลัดนะคะ ก็จะห่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสามหมกค่ะ จากนั้นก็นำมานึ่งค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ก็จะนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ สังเกตสีใบตองถ้าเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ปลาก็สุกค่ะ ก็สุกแล้วค่ะ หอมมากๆเลย เนื้อปลาและไส้ปลาอยู่ในหมกเดียวกัน น่ารับประทานมากค่ะ หมกปลาพื้นบ้านอร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ